อย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนแบตเตอรี่มือถือ ถ้าคุณยังไม่ได้ดูคลิปนี้ ข้อแรกกันนะครับ เราต้องดูที่สุขภาพแบตเตอรี่กันก่อนนะครับ หลายๆคนเวลาใช้งานนะครับ ก็มักจะตรวจเช็คสุขภาพแบตเตอรี่ใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดสมมติว่ามันลดลงเนี่ยเราก็จะเริ่มเครียดแล้วว่าเฮ้ยแบตเราเริ่มเสื่อม แต่จริงๆนะครับผมบอกเลยว่าไม่ใช่ครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่ของคุณเนี่ยสุขภาพแบตยังไม่ได้ต่ำกว่า 70%เนี่ยถือว่ายังไม่ได้เสื่อมนะครับยังไม่ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ แต่ถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่ของคุณเนี่ยสุขภาพต่ำกว่า 70%แล้วต้องเปลี่ยนทันทีครับ ข้อ 2 ครับต้องเลือกแบตเตอรี่ที่มีคุณภาพนะครับจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้กับมือถือเราทั้งทีนะครับก็ต้องเลือกที่ได้มีคุณภาพกันหน่อยใช่ไหมครับต้องดูว่าผ่านมาตรฐานมอกไหมแบรนด์ที่ผลิตเนี่ยน่าเชื่อถือหรือเปล่า แล้วก็เรื่องของการรับประกันนะครับเรื่องนี้สำคัญมากครับเคลมสินค้าอะไรต่างๆ ยากหรือเปล่า ซึ่งทางแบตเตอรี่ของ Commy นะครับก็ได้คุณภาพนะครับผ่านมาตรฐานมอกครับมีการตรวจเช็คคุณภาพแบตเตอรี่นะครับก่อนส่งถึงมือลูกค้าทุกก้อนเลยนะครับและเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงอยู่ในวงการแบตเตอรี่เนี่ยยาวนานมากกว่า 30 ปีนะครับและที่สำคัญเลยนะครับมีการรับประกันและก็บริการหลังการขายนะครับทำให้ลูกค้านะครับมั่นใจนะครับว่าได้ของที่มีคุณภาพแน่นอนครับ ส่วนข้อ 3 นะครับ ข้อนี้สำคัญนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่มี skill การเปลี่ยนแบตเตอรี่เองนะครับ ผมแนะนำนะครับว่าให้ช่างผู้ชำนาญเนี่ยเปลี่ยนให้จะดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ชำนาญเนี่ยเปลี่ยนไปเนี่ยอาจจะทำให้อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเสียหายได้นะครับ แล้ววันนี้นะครับผมจะมาแนะนำศูนย์เปลี่ยนแบตเตอรี่ที่ได้คุณภาพนะครับ เปลี่ยนโดยช่างผู้ชำนาญนะครับ ซึ่งนี่เลยครับ Commy Brand Store เดอะมอลล์บางกะปิชั้น 2 ซึ่งจะรับเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ Commy โดยเฉพาะเลยนะครับ เปลี่ยนโดยช่างผู้ชำนาญนะครับ จะมีทั้ง iOS Android Smartwatch นะครับ iPad ต่างๆ ก็มีรับบริการเปลี่ยนได้เช่นเดียวกันนะครับ มาที่นี่นะครับมั่นใจได้เลยนะครับว่าได้รับการบริการที่ดีแน่นอนนะครับ เปลี่ยนโดยช่างผู้ชำนาญนะครับ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็มีคุณภาพ มีการรับประกันให้อีก 1 ปีเต็มเลยนะครับ ครบจบที่นี่เลยนะครับ Commy Brand Store เดอะมอลล์บางกะปิชั้น 2 นะครับ ถ้าจะเปลี่ยนแบตต้องนึกถึง Commy เท่านั้น